สวัสดีครับผมต้าทัช เราจะมาในธีมที่ฟังดูแล้วสยองขวัญนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับบ้านเราตั้งแต่มีเอสเมอร์คลิปที่น้ำหนึ่งล่าสุดทำรีวิวของเล่นแมวมีช็อตหนึ่งอะเอสเมอร์มันหันไปมองเดียวเลยคือไม่มีคนนะเว้ยไม่มีใครเลยเพราะว่าเราล็อกบ้านไว้หมดแล้ว มีอยู่แค่สามคนแล้วแบบมันมองตลอดเวลาอันนั้นคือแปลกมาก ฮะ มองอะไรของมันวะ
มองอะไรวะ
แมวมีประสาทสัมผัส
ไม่มองแล้วอ่ะ
ฮัลโหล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 
พี่มองอะไรอ่ะมองอะไรมากๆเลยอ่ะ
มีคนคอมเมนต์บอกหลายคนเยอะมากว่าน้องอ่ะ เห็นบางสิ่งบางอย่าง มาเล่นกับน้องอยู่อาจจะเป็น วิญญาณ แมวอะเดี๋ยวไปไหนจะว่ายังไงดีวะ คือมันโทรศัพท์ใครไว้ ไงคือปกติชีวิตของแมวจะเป็นอย่างนี้นะครับคือมันจะแบบมันไม่ได้วิ่งเล่นนะปกติไม่เป็นแบบว่าเป็นแมวแบบสันโดษนะแต่เรื่องราวมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งอาจุมม่า
อืม
ไปรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในบ้านนี้ครับ
ยังว่าจะหลอนเลยฉันกลัวนะเว้ย
อ้าวตั้งแต่สิ่งนี้เข้ามาในบ้านชีวิตเอสเมอร์เปลี่ยนไป ราวฟ้ากับ ขี้หมา ไงลูกไงลูกไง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 มึงไม่ใช่เอสเมอร์ไหนเอสเมอร์ลองพูดกับคนดูดิว่าทุกวันนี้หนู เห็นอะไรบ้าง โอเค อ่าฮะ อืม ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนประเด็นคือจุมม่า ไปเอาสิ่งนี้เข้ามาในบ้านเว้ย
ผ้าเช็ดตัวเหรอพี่
ผ้าเช็ดตีน
มันเป็นพรมนะคะพรมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
ตอนที่จุมม่าไปซื้อเนี่ยมา เพิ่งรู้ว่ามันคือของมือสองเนี่ยทุกคนดูมันสวยมากนะเห็นปะดูลายไม่ดีสวยปะเป็นรูปแมวอ่ะประเด็นคือเราก็เพิ่งรู้มันเป็นมือสองนี่แหละก็เลยทำการไปล้างเรียบร้อยตั้งแต่ได้ผ้าผืนนี้มา ปฏิกิริยาต่างๆของเอสเมอร์ต่างไปเป็นอย่างที่คนเห็นในคลิปนั้นเลยที่แบบมันวิ่งเหมือนกับเล่นอะไรกับใครไม่รู้อะผ้าเนี่ยวันแรกที่เรารับมาจุมม่าแขวนไว้ตรงนี้เว้ยแล้วเอสเมอร์มีปฏิกิริยาแปลกๆโอ้จุมม่าแม่งพับผ้าเลยเว้ยแล้วไปเก็บไว้อย่างนั้นอะแล้วมันเก็บไว้แบบใต้ผ้าห่มเลยนะทุกคนตอนผมมาหยิบผ้าเนี่ยลองสังเกตดูดีๆว่าผมเจออะไร ดูดีๆนะนี่คือรูปแมวใช่ไหมแมวขาวใช่ไหมแล้วดูข้างหลังมัน เนี่ย มึงทำดูดิน่ากลัวมากนะทุกคนมาดูใกล้ๆอะ
ไม่เอาเขาไม่กล้ามองเลยจริงๆเขาก็เลยพยายามที่จะไม่หันฝั่งนี้เว้ยเพราะเขาเขากลัวทุกคนแต่เขาก็อาจจะเป็นเพราะเขากลัวไปเองเว้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพิสูจน์กับทุกคนตั้งกล้องจับเอสเมอร์ไว้ดูว่าตอนที่ไม่มีผ้า มันเห็นอะไรไหมและตอนที่มีผ้าอยู่ มันเปลี่ยนไปยังไงไหม เราจะตั้งให้ครบทุกมุมนะเก็บให้ทั่ว ตอนนี้เราเซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับหลักๆจะเป็นมุมนี้เลยเพราะเป็นจุดที่เอสเมอร์เกิดเหตุได้เยอะที่สุดใช่ไหม
พอจะเริ่มแล้วไม่อยากทำแล้วอ่ะกลัวพี่
ฉันเตรียมวิทยุไว้เรียบร้อยทอกกี้ทอกกี้ ฮัลโหล ตอนเนี้ยในบ้านเราไม่มีใครนะครับมีอยู่แค่เอสเมอร์และเดปาสนะคือผมให้เดปาสอยู่เป็นเพื่อนเอสเมอร์ก่อนกลัวเอสเมอร์จะกลัวจะเราจะขึ้นมาอยู่บนรถเพื่อปฏิบัติการ เหมือนคนอวดผีเลย
นั้นไม่อยากรู้แล้ว
ฮะ
ไม่รู้ดีแล้ว
เอ่อเอสเมอร์ครับ เดินเข้าไปที่ตู้ครับ เอสเมอร์ครับ เดินเข้าไปที่ตู้ครับ เอ่อเอาเดิน
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดินเข้าไปในตู้แล้ว
เดปาสวิ่ง วิ่งหนีกลับบ้านเฉยเลยเอสเมอร์ครับ ไปที่โซฟาเขียวครับ อย่ากลัวครับอย่ากลัว ต้องไปครับเข้าเดี๋ยวนี้ครับพี่บอยเข้าคือเข้าครับเข้าไปดิวะไอ้เหี้ย
เอสมาไปไหน เอสมาหายไปไหนอ่ะ
เออเอสเมอร์หายทุกคนหายจริงๆ
เอสมา เอสมา ไปไงอ่ะ นี่หรอ
นี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีเฮ้ยอยู่ดีภาพเปลี่ยนสี
เฮ้ย
ทุกคนอยู่ดีภาพกลายเป็นขาวดำ เฮ้ยผมว่าเกิดเรื่องแล้วลองลงไปช่วยเอสเมอร์ก่อน
เฮ้ยถ้าเป็นขาวดำอะพี่
ช่วยเอสเมอร์ก่อน
ไม่ไม่อยู่ดีภาพเป็นขาวดำ
ไม่รู้ไม่รู้ไปช่วยก่อนเร็วไปลงมาลงมาลงมา
ไม่ ไม่เอาไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะ
เร็ว
ไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอสมา
นี่มันมาแล้วมาแล้ว
เอสมา
ไปไหนมา ไปไหนมาไปไหนมา
พี่ทำไมเมื่อกี้ภาพมันเปลี่ยนสี
นั่นเลยดิเพราะว่าไปอยู่มุมที่แบบแสงน้อยพอดีไงมันก็เลยเปลี่ยนสี ปกติมันใช้โหมดอินฟราเรดเพราะว่าแสงมันเข้ากล้องน้อยไงเมื่อกี้มันหันมาทางนี้ไงมันมีแสงอย่างนี้เราหันไปทางนู้นปุ๊บแสงมันไม่มี ไม่อะป๊อตคือรอบเมื่อกี้อาจจะเพราะว่ามีเดปาร์ตอยู่ด้วยบางสิ่งบางอย่างอาจจะแบบไม่เห็นเพราะมีคนอยู่นอกจากมันคนเดียวไงรอบนี้จะลองเอาเดปาร์ตไปไว้กับเราข้างนอกเดปาร์ตอยู่คนเดียว
ใช่ปะ โอ้นี่น่ารักว่ะ ใช่ได้แล้ว
Speed ครับ speed Speed ไป แค่เห็นเหมือนฉันปะ
อะไร
ทำไมกล้องของเรามันเป็นไฟกระพริบวะ
ไม่ได้ถ่ายไปไง
แม่ปกติก็ไม่ไม่มีไฟกระพริบตรงหัวดินี่มันตรงรูส่องตาไม่เหรอ
สมามานี่มา สมา สมา
ไม่มาวะ เอสมากินข้าว
ไหนไงสมา
นี่เห็นปะ เอสมาครับ
ไอสมามาแล้ว
โอ้ยดูตา
เฮ้ยทำไมสมาโคตรน่ากลัวเลย แมวมันตามีประกายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้องเป็นสีกะ
ทำไมวะอันนี้ก็อยู่มุมเดิมอ่ะ
แปลกว่ะทุกคน เอสมาครับ ไปที่โซฟาเขียวครับ เฮ้ยไปว่ะ ทำภารกิจแล้วครับ
กล้องหายกระพริบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมันกระโดดลงไป ไปโซฟาเขียวไปโซฟาเขียวไปแล้ว เห็นปะ
อืม
คือตอนเนี้ย ผมก็ไม่เห็นทุกมุมในนี้ครับเพราะตรงนี้เป็นกล้องวงจรที่แบบว่าเห็นแค่มุมนี้ที่เราย้ายมานะก็เลยเห็นไม่ครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคอยมาดูฟุตทีหลังว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในฟุตที่เราอัดทิ้งไว้จะว่าเข้าถึง ระดับสุดท้ายเลยดีกว่า เอาผ้าไม้ปูที่โซฟา ไป เป็นไรลูกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับเช็คกล้องหน่อยนี่กล้องเป็นไรวะ ก็ไม่เป็นไรนะอัดอยู่ปกตินะ นี่ก็อ่านปกติ นี่ก็อ่านปกติ
เป็นเพราะว่าภาพดำแล้วมันกระพริบไฟแต่ถ้าเป็นภาพสีมันจะไม่กระพริบไฟหรือเปล่า
อืม น่าจะ อาจจะเป็นไปได้น่าเป็นพวกคลื่นความถี่
อืมนี่
อะไร
กลัวไม่เอาแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้พี่ไม่ต้องพิสูจน์หรอก
เฮ้ยกลัวอะไร อะไร อาจจะเป็น วิญญาณ แมว อาจุมม่าไปรับบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในบ้านนี้ครับในบ้านนี้ครับ อะไร ทำไม
ตกใจทำไมอ่ะ
ก็ฉันตกใจเห็นหน้าโผล่มาอย่างเงี้ยดูดิ
ไม่เห็นน่าตกใจ เลย ไม่รู้ไม่อยากยุ่งแล้ว
มันมอง มันมาทำเป็นน่ารักพี่ มันมาทำเป็นน่ารักโอ้ยน่ารัก น่ารักจังเลยโอ้ กลิ่น เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่
เนี่ยทุกคน
ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย
ดูดูดู เฮ้ย
เนี่ยเหมือนเราในคลิปเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยไปไงนี่เฮ้ย
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบมัน hyper มากมันซนมาก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเซ็ตกล้อง โอเค ปิดไฟ speed ครับ speed ไป เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
ไม่รู้
เอสเมอร์ครับ
ไม่ช่วยอยู่โซฟาไหมหรอ
มีอยู่ไหน
นอนอยู่
ไหน
อ๋อ
แก ดูไว้ฉันจะลงพื้นที่ไปด้วย
ไม่อยากดูอ่ะ ฉันไม่อยากดูกล้องในกล้องวงจรอ่ะ ดูในกล้องมันน่ากลัวทุกคน ทัดเข้าไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ อ้าวหาไม่เจอเหรอ
เอออยู่ไหนวะ
เอสมาเอสมา
เอ้า มันอยู่อะไรตรงนี้ มันไปแอบอยู่ที่ม่านมาคอยดูข้างนอกเฉย
อ๋อ
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะ
มัน มันกระโดดลงมาแล้ว
เห็นปะได้ยินแล้วตอบด้วย ให้ฉันลองไปนั่งกับมันไหม
เหรอ
เดี๋ยวให้มันคุยกับแกผ่านวิทยุทอกกี้นะ โอ้ย
ทัชชี่ ตอนนี้เอสเมอร์เป็นไงบ้าง
ก็ดูคึกขึ้นนะ เอสมาไหมวะ เอสมา เฮ้ย เฮ้ยมันไม่สนใจว่ะแปลกจัง
ไม่สนใจเหรอ ไม่สนใจเหรอคะ อุ้ย มาแล้ว
เฮ้ย อยู่ดีแบตเตอรี่หมด ต่อหน้าต่อตา ตอนนี้ฉันให้เอสเมอร์ลองเข้าไปอยู่กับแมวดำข้างใน
ฮะแกทำอะไรเนี่ย ไม่เอา
ก็ดูปกตินะไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันว่าฉันจะลองกลับด้าน พรม
เลขากลัวว่าเวลามองอะ กลัวพี่ เนาะ ตามันดู อืมเหตุผลที่เขาไม่ได้เอามาใช้จริงๆนะคะ ก็เลยพับไว้
ฉันจะออกไปข้างนอก เป็นไงมีอะไรแปลกๆไหมเมื่อกี้
แปลกๆนะ
เฮ้ยอยู่ดีเครื่องอยู่ดีเครื่องไอ้นี่ทำเองทำงานเอง เนี่ย ผมมืดจัด อยู่ที่เครื่อง ฉันเตะเอสเมอร์ฉันเตะเอสเมอร์ อยู่ที่เครื่อง ไอ้นี่มันทำงานเองแล้วก็ค้างว่ะถูกไหม
ปกติมันไม่เคยค้างเลยนะคะทำไมอยู่ดีมันค้างอ่ะ
ใช่แล้วคือเมื่อกี้เอสเมอร์ไม่เข้าห้องน้ำไปนะเว้ยปกติเครื่องเนี้ยจะทำงานอัตโนมัติห้านาทีหลังจากที่แมวเข้าห้องน้ำเว้ย
ไม่เอาแล้วออกมาเหอะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะมันน่ากลัวไม่อยากรู้อะไรแล้วอ่ะพี่
ไอ้มันค้างจริงๆว่ะน้ำหนึ่งอะไรวะ
แกทำฉันกลัวว่ะ
จุ๊บ ฉันเจอขี้เอสเมอร์ก็มาเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนึง แกดูแกดู เครื่องมันเครื่องมันล้างเอง เชี่ยจุ๊บเครื่องมันกดเอง
ทุกคนอยู่ดีๆกล้องก็เป็นขาวดำเลยเว้ย
เห็นป่ะปุ่ม empty อ่ะ
เครื่องเป็นไรวะแล้วไม่อยู่ดีกล้องเป็นขาวดำเฉยเลยอะไรวะงงไปหมดแล้วอ่ะ ฮะ
ยกเลิกปฏิบัติการยกเลิกปฏิบัติการ
ทุกคน ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยว่ะ
เอาจะมาเข้าบ้านก่อน ยกเลิกพอพอพอคือปกติห้องน้ำอัตโนมัติอ่ะมันจะตั้งเวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีหลังจากที่แมว หรือมีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปทำให้น้ำหนักในเครื่องอ่ะมันมีเวทที่มันเปลี่ยนไปมันถึงจะทำการหมุนแต่อันเนี้ยที่ผ่านมาเอสเมอร์ไม่ได้เข้าไม่มีใครแตะเลยว่าเองแกก็เห็นกันอยู่ใช่ไหม ไม่มีใครยุ่งเลยนะแล้วประเด็นคือยิ่งกว่านั้นอีกคืออะไรวะมันไม่ใช่ระบบเก็บขี้เว้ยมันเป็นระบบเททรายทิ้ง
เฮ้ย
ซึ่งปกติเททรายทิ้งอ่ะต้องมีคนกดเท่านั้น
กด ไม่เอาแล้วอ่ะพี
พอป่ะปะเข้าไปดูไหนเดี๋ยวเราไป
่ ไม่เอาแล้วอ่ะ
ไป
ไม่ขำแล้ว
ตกใจตามพี่แล้วเนี่ย
เนี่ยใช่ป่ะนี่คือโหมด empty อ่ะโหมดที่มันแบบว่าเอาทรายทิ้งอ่ะเกณฑ์ในกล้องวงจรปิดใช่ป่ะ ตอนที่ฉันมาฉันไม่ทำอะไรเลยว่าอยู่ดีมันขึ้นเองฉันก็งง
เออ แค่ไปกลับด้านพรมก่อนปะ พรมอ่ะ
แต่มันน่ากลัวจริงนะเนี่ยดูดิ
ทำไมวะข้างหน้าอย่างน่ารัก
ศิลปะหรือเปล่าบ่งบอกถึงคนเราอ่ะ ภายนอกดูดีแต่ภายในจิตใจมืดดำ
น่ากลัว
อะไร
กลัวพี่ปิดอ่ะ
อย่าไปกลัวอยู่ข้างหลังนี่แหละ
โอ้โหแล้วนอนด้วยเอสเมอร์
อุ้ยอุ้ย มาด้านนี้สวยๆ มันจ้องอะไรของมันวะ เห็นใครวะ
จริง
มันมีอะไรแถวนี้มันมีอะไรแถวนี้ ถ่ายไหม
ถึงมันจะมีอะไรที่แปลกไปก็จริงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเอสเมอร์เนี่ยอาจจะชอบผ้าผืนนี้แล้วผ้าผืนนี้มันก็มีกลิ่น
กลิ่นแปลกหรือเปล่า ใช่อีกอย่างหนึ่งคือ
ด้วย
texture เนี่ยอาจจะเป็นแบบที่แมวชอบก็ได้
ใช่มันเป็นแบบ
แต่ว่ามันเป็นแบบขีดๆอ่ะเออมันเหมือนกับที่ขนนิ้วแมวอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนผมอยากรู้ว่าแบบมันคืออาการอะไรของมันอ่ะแต่มันเป็นทุกครั้งที่มีผ้าผืนนี้ผืนเดียวผ้าห่มอื่นหรือผ้าอะไรใหม่เราที่เรามาใช้เนี่ยโซฟาอะไรเงี้ยมันไม่สนเลยนะแค่ผ้านี้ผ้าเดียวที่แบบมันแปลกไปจริงๆแต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้กลัวนะผมไม่ได้คิดว่าแบบมันมีอะไรอย่างนั้นหรอกผมว่าก็ผ้าปกติแหละมันเป็นธรรมชาติอย่างที่กล้องอยู่ดีแม่งดับต่อหน้าต่อตาที่กำลังจับนี่ก็ธรรมชาติกล้องวงจรปิดไฟตัดเป็นสีดำก็เพราะว่าแสงไฟมันบังเอิญ
ละเอียดละเอียดอืม
มืดพอดีและอยู่ดีเครื่องมันเททรายทิ้งเองก็บังเอิญ แต่ว่าผมจะลองหาเลขให้ก่อนเผื่อมันถูก นี่นะครับผมมองว่าแปดนะฮะสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าเก้าเนี่ยแปดข้างในมีเก้าเก้า ภาพแบบนี้แกจะใช้ปะเนี่ย
ก็คงเก็บแหละเก็บไว้ก่อน
เก็บเหรอถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ติดต่อมาที่ Oppa Studio underscore Official นะครับเดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้น่ากลัวตรงไหนวะมันก็น่ารักข้างหลังก็ไม่ได้โบกก็แค่เป็นแมวเปอร์เซียสีดำมั้ง
ได้ ไม่ใช่หมู
โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกดกดกระดิ่งผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปไลค์แล้วกดแชร์เยอะ วันนี้ไปแล้ว
เรามาซื้อมาซื้อผ้าได้นะคะ
แล้วเจอกัน ใช่จะโพสนี่จะโพสขายจริงๆนะเนี่ยแล้วเจอกันใน Instagram จะโพสขายประมูลได้ ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง